พูดถึงเรื่องราคาสินค้าที่ตอนนี้ก็ปรับขึ้นกันเรื่อยๆนะคะทางกระทรวงพาณิชย์เองออกมาบอกแล้วว่าจะตั้งวอร์รูมเกาะติดสถานการณ์ราคาสินค้ากันรายวันทีเดียวเพื่อรับมือวิกฤตรัสเซียยูเครนที่เกิดขึ้นหลังราคาวัตถุดิบทั้งปุ๋ยแล้วก็อาหารสัตว์ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าวอร์รูมสินค้าที่ตั้งขึ้นมาจะติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าแล้วก็รายงานให้ตนเองทราบทุกวันด้วยเพราะว่าสิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้ก็คือเรื่องราคาน้ำมันที่สูงขึ้นกระทบต้นทุนการผลิตการขนส่งก็ได้ให้เข้าไปดูรายละเอียดราคาสินค้าต่างๆอย่างใกล้ชิดแล้ว ส่วนเรื่องปุ๋ยแล้วก็อาหารสัตว์ซึ่งต้องนำเข้า 100% จากรัสเซียเมื่อรัสเซียงดส่งออกปุ๋ยชั่วคราวจะกระทบเกษตรกรมากขึ้นก็สั่งการให้วอร์รูมเร่งหารือกับกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาเพื่อให้กระทบเกษตรกรแล้วก็ปศุสัตว์ให้น้อยที่สุดด้วยค่ะ ด้านปลัดกระทรวงพาณิชย์นายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรก็บอกว่าที่ประชุมวอร์รูมได้พิจารณาผลกระทบที่มีต่อสินค้าสำคัญ2รายการก็คือปุ๋ยเคมีแล้วก็วัตถุดิบอาหารสัตว์ซึ่งปุ๋ยเคมีแล้วก็อาหารสัตว์เนี่ยเป็นสินค้าควบคุมตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าแล้วก็บริการถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการจะปรับราคาก็จะให้ปรับตามต้นทุนที่เพิ่มขึ้นไม่ให้ฉวยโอกาสค้ากำไรเกินควรแล้วก็ไม่ให้สินค้าทุกตัวปรับขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เท่ากันหมดเพราะว่าสินค้าแต่ละชนิดได้รับผลกระทบที่ต่างกัน แต่ถ้าจะขอปรับราคาต้องทำเรื่องเข้ามาที่กระทรวงก่อนโดยจะเสนอให้รัฐมนตรีพาณิชย์พิจารณาด้วยซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครในกลุ่มสินค้า 18 หมวดทำเรื่องขอปรับราคาเข้ามาอย่างเป็นทางการนะคะ ส่วนสถานการณ์ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปยังคงขอความร่วมมือให้ตรึงราคาขายสำหรับสินค้า 18 หมวดสำคัญอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ผลิตเป็นอย่างดีด้วยค่ะ